มืดไหมโอเค ตอนนี้พี่ดิวแต่งหน้าอยู่ที่หลังเวทีนะครับบรรยากาศหลังเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับฝากศิลปินหน้าใหม่ด้วยนะครับ นักร้องขวัญใจประชาชน <laughs> พี่ Dew Teerapatt นะครับก็วันนี้มาขึ้น โตเกียวมิวสิกนะครับมาขึ้นเวทีในแต่งหน้าไปนะครับก็เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะรอขึ้นโชว์นะครับวันนี้พี่ดิวมีโชว์ด้วยนะครับแล้วก็แบบ ทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกคนคือแบบน่ารักมากๆตอนนี้บอสอยู่ไหนพี่บิ๊กอยู่ไหน
อยู่รับแขกค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ไปหาผู้บ้านฟินแลนด์บีบี ไลฟ์ กับกล้องไลฟ์พี่ดิว
มาเบียร์ถือให้เบียร์ถือ
นี่ครับมาส่องเลย บิ๊ก ต้อนรับ ศิลปินหน้าใหม่
เดี๋ยวศิลปินใหม่เขามาไหว้ครูด้วยนะเนี่ย
อ๋อได้ครับ วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะบอส
มาสมัครงานเหรอ
ใช่ครับวันนี้มาสมัครงาน
อายุอะไรนี่
อายุ19ครับ
ร้องเพลงเป็นหรือเปล่า
ร้องได้ครับ
แต่ว่าแต่งหน้าปีกับพี่ยอนพี่ไหนนะ ปีมากวันนี้ที่เจมากพี่ชายมาร้องเพลงด้วยวันนี้คือ ไม่คิดว่าแกจะมา แต่ว่าเซอร์ไพรส์คือซ้อมมาอย่างดี บอกเลยไม่ผิดหวัง
วันนี้เต็มที่กับโตเกียวมิวสิกครับนะครับทุกคนอย่าลืมนะถ้ามีงานติดต่อมาโตเกียวมิวสิกถ้าอยากได้พี่ Dew Teerapatt คุยเลย
กิ้งกลางมาเลย
คุยเลย เดี๋ยวไป
บอกแก เราบอเน้นเงินเราเน้นออกวัน
ไม่เน้นตังการต้อนรับดีการบริการดีเจ้าภาพน่ารักแค่นั้นจบ
รอด
แค่นั้นเลย
จบแค่นั้นละ
แล้วไม่ต้องกลัวแพงโตเกียวมิวสิกราคากันเองสนุกโคตรสุดๆอย่าให้พี่ดิวได้ปะทะกับน้องเบน เพราะว่าทุกอย่างมันจะปึ้ม
เห็นปะล่ะ ฝ้าวพี่น้องฝ้าวว่าเมืองเด้อเนี่ยใครดูคลิปนี้อยู่นะตอนนี้นะสมมติเนาะ ออกมาแล้วทันอยู่เที่ยงคืนตีหนึ่ง
อันนี้ฝากได้นะคะไลฟ์สดด้วย
เอาอะไรสุดเหรอเที่ยงคืนตีหนึ่ง เปล่ามากพี่น้อง
เธออยู่บ้าน
มาเดี๋ยว
เจ้า
มา
เรื่อง ครับ
เจ้าของโรงแรมอินทราค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแม่
เจ้าของโรงแรมอินทราที่
เอาตัวไปฝากที่
นี่เขาจะ
นามบัตร
โรงแรม
ให้พี่ดิวไปนอนฟรี
นะแม่ โอ้ย
ให้ไปนอนฟรีได้ค่ะ
ไปนอนฟรี
ทำไมแม่น่ารักจังเลยอ่ะ
เป็น FC ดิวไง
โอ
ต่อให้เป็นก็ติดต่อไม่ได้
้
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ถ้าดิวมาเขาไปนอนฟรี
คืนนี้เลยได้ไหม
ไปนอนฟรีไม่มีที่นอนฟรีเนี่ยไป
ได้บอกเพื่อนนี้
คืนนี้ไม่มีที่นอนพอดี
นอนฟรีเลย ได้พอดี
ขอบคุณแม่นะครับ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยอุ้ยแม่
ถ่ายรูปหน่อยเนี่ยมอบเลย
FC น่ารักมาก
FC
ให้ที่พักพี่ดิวฟรี
ให้
คร
นะคะ
ที่พักคุณดิว
ับ
เจ้าของ
ฟรี
ขอบคุณคร
โรงแรมให้พี่ดิวไปั
ชื่ออะไรคะแม่
บ
พักฟรีน่ารักมากเลย
จะชื่ออะไรนะ
โรงแรมอินทรา
ยังไม่ขึ้นเวทีเลยเปย์ที่พักน้อง
ยันล่ะ
เป็นที่พักนะคะโรงแรมอินทรานะคะเพื่อนๆมาพักได้มาอุดหนุนได้นะคะคุณแม่
ดิวเลย ขอบคุณคร
น่ารักัมากโอเคค่ะ
บ
อยู่รีสอร์ทด้วยค่ะดาวรีสอร์ทตรงนี้ด้วย
ขอบคุณครับแม่ ครับ
FC คุณดิวแหละ
แล้ว
นี่ครับนี่คือศิลปินโตเกียวมิวสิกนะครับพี่นี่ก็จะต้องฝากเนื้อฝากตัวนะครับเดี๋ยวไปฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่ดิวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นักร้องใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ
น่าจะพวกหนูหรือเปล่าที่ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ดิว
ว่าจะเป็นเด็กใหม่
ทุกคนเจอกันนะครับ วันนี้โตเกียวมิวสิกนะครับ พร้อมทีมงานของเรานะครับ เจอกันบนเวทีนะครับ วันนี้
หรือว่าจะมาเป็นบอสดิวเพชรนนท์สุดไหมเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เพราะพวกเราคือโตเกียวมิวสิก
ดูทางอาทิตย์ตะวัน
ปังๆ ต้องรับชมครับวันนี้ เดี๋ยวไปไหว้ ไปไหว้
รอพี่ไอ้หนุ่มนาข้าว
ว่าเราที่นี่กลัวมันหลอกนี่มันไม่ได้หลีมันหลอกไม่หลีแหม
ตายแล้ว ตายแล้ว
ไม่ พี่เจนี่ ไปยอมน้ำตาลแล้วนะ เอาไปเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ ตั้งใจเด้อ
อยู่ขอนแก่นค่ะ วันนี้บัตรฟรีนะคะ มาค่ะ
จงสดใสกับรักไปเรื่อยๆ เสียง
ได้เลยค่ะ ใกล้ๆ กับวัด
เสียงเขาว่ามาเด้อขวัญเอ้ย เหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังชีพลังในคาถา
อยู่ฝั่งนู้นนะ ได้ปะล่ะ
ลงไหมล่ะ ดูสิ มันลงไหม